วิจารณ์การยืนตั้งกำแพงของมาคัส แรชฟอร์ดกับราฟาเอล วารานในเกมที่เสมอกับลีดยูไนเต็ดไป2-2 ไม่รู้ว่ามีใครคิดเห็นเหมือนกันบ้างหรือเปล่าจังหวะนั้นที่อารอนสันยิงฟรีคิกจังหวะนี้เข้าไปบอลไปชนเสาเดวิดเดเกอาได้แต่มองแล้วด้วยซ้ำและพอมาดูภาพ replay ย้อนหลังครับต้องบอกว่านี่คือการตั้งกำแพงที่แย่มากๆและผมก็ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยซ้ำครับจังหวะที่ทั้งสองคนกระโดดเพื่อป้องกันลูกฟรีคิกลูกนี้ครับทั้งสองคนเนี่ยไปบิดตัวครับทำให้ช่องว่างของกำแพงเนี่ยมันเปิดและเปิดใหญ่มากๆถ้าใครไปดู replay จะเห็นเลยถ้าใครได้แข่งบอลอยู่บ่อยๆครับจะรู้ดีว่านี่คือสิ่งสำคัญมากๆการป้องกันลูกฟรีคิกการยืนตั้งกำแพงครับถ้าคุณไปบิดตัวเนี่ยช่องว่างมันจะเปิดใช่ไหมและนั่นอาจทำให้ทีมของคุณแพ้ได้เลยในระดับสมัครเล่นมันไม่แปลกอะไรครับถ้าคนที่ยืนเป็นกำแพงจะยืนบิดตัวเพราะผมเองก็เป็นแบบนั้นด้วยความที่กลัวบอลจะเข้าหน้าจะว่ากันตามตรงก็คือผมไม่มีความกล้าหาญพอที่จะเอาตัวเข้าแลกกับลูกฟุตบอลถ้าให้คนยิงเนี่ยมันยิงข้ามกำแพงอ่ะมันไม่แปลกอะไรหรอกแต่ถ้ามันไม่ข้ามกำแพงเนี่ยต้องบอกว่ามันเจ็บมากๆนะถ้าใครเคยโดนแต่ราฟาเอล วารานและมาคัส แรชฟอร์ดนี่คือนักเตะระดับพรีเมียร์ลีกนะครับคือแบบมันงงมากๆที่เกิดขึ้นกับเขาในการที่เขาทำแบบนี้เหมือนที่ไมเคิลโอเว่นวิพากษ์วิจารณ์ไปครับเขาบอกว่าคุณต้องทำตัวให้ใหญ่คุณต้องแข็งแกร่งคุณต้องกล้าหาญในการยืนตั้งกำแพงการที่คุณแยกตัวออกจากการหันหลังเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยนี่คือสิ่งที่ต้องกลับไปคิดและไปปรับปรุงครับสำหรับของทั้งสองคนเชื่อว่าเอริก เทนฮากมองเห็นจุดนี้แน่นอนครับและน่าจะนำไปแก้ไขอย่างแน่นอนครับและน่าจะไม่เกิดขึ้นอีกกับทีมระดับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะมันถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากมันอาจจะเป็นจุดชี้เป็นชี้ตายของเกมเกมนั้นได้เลยครับแล้วพวกคุณล่ะคิดเห็นยังไงกันบ้างลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยและอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กันโปรดกดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับและเพื่อที่ฟุตบอลจะได้เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณกับ DOF Football ครับ